ดิฉันขอพูดกับคุณเลยนะ การมาชุมนุมประท้วงครั้งแรก พวกดิฉันเองค่ะเป็นคนมาชุมนุมตอนนั้นพวกเสื้อแดงยังไม่ทันเกิดนะคะดิฉันขอบอกคุณไว้นะ
อืม อืม
เราเริ่มเห็นพวกพันธมิตรออกมาเคลื่อนไหวขับไล่คุณทักษิณตอนนั้นคุณทักษิณยังไม่ได้โดนโค่นล้ม เราเห็นพวกกลุ่มพันธมิตรออกมาเคลื่อนไหวแล้วมาเฮ้วเฮ้วไล่คุณทักษิณ พวกเราก็เลยจับกลุ่มกันมาเคลื่อนไหวบ้างเหมือนกัน พอมาดูที่สนามหลวงมีการเคลื่อนไหวบ้างเป็นกลุ่มเล็กๆยังไม่มีเสื้อแดงเสื้อดำทั้งสิ้นตอนนั้น เริ่มจะมีเสื้อเหลืองหน่อยนึงละ แล้วก็มีข่าวเรื่องคาราวานคนจนมาที่สวนจตุจักรจำได้ไหม เราก็ไปต้อนรับ แล้วทำไมแม่บุญยืนถึงได้มายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้เพราะว่า เราเห็นว่าคณะรัฐบาลคุณทักษิณเป็นคนดี ดีแบบไหนรู้ไหมดีตรงที่ว่าเขาสามารถช่วยเหลือประชาชนได้จริงๆเพราะตอนนั้นบ้านของแม่บุญยืนกำลังจะโดนยึด พอคุณทักษิณขึ้นมาบริหารปุ๊บเขาบอกว่าไม่ต้องตกใจนะใครมีปัญหาหนี้เรื่องบ้านหรือมีปัญหาหนี้ทางอื่นให้เลือกเอาข้อหนึ่งรัฐบาลคุณทักษิณเขาสามารถช่วยเหลือได้ เขาก็เลยประกาศว่าให้ประชาชนไปพบที่ว่าการเขตเลยไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่เขาเลยเพราะเขาประกาศออกมาแล้วว่าช่วยเหลือได้แค่เรื่องเดียว คุณจะไปเป็นหนี้คนกี่สิบรายเรื่องของคุณแต่เขาช่วยได้แค่เรื่องเดียว เอาความทุกข์อะไรคุณทักษิณประกาศเลยว่ามีความทุกข์อะไรอยู่ในครอบครัวอย่าไปปิดบังไว้พูดให้เจ้าหน้าที่ฟังให้หมด เราก็เลยไป ก็เลยบอกว่าเป็นหนี้บ้าน2 ปีแล้วไม่ได้ผ่อน อาคารสงเคราะห์ก็เขียนจดหมายมาเตือนแล้วเตือนอีกว่าเดี๋ยวจะโดนยึดแล้วนะอย่างงี้ตอนนั้นกิจการแม่ ไม่ค่อยดี ไอ้ตอนนั้นรายได้ไม่ค่อยดี ก็เลยไปปรึกษาท่านเจ้าหน้าที่ที่ว่าการเขตโอ้โหคนไปเป็นหมื่นๆคนเลย ที่ไปขอความช่วยเหลือหลังจากรัฐบาลคุณทักษิณขึ้นมาบริหารประเทศใหม่ๆแม่ก็เลยไปพูดทีนี้ถึงคิวแม่บุญยืนละเจ้าหน้าที่ก็เรียกเข้าไปพบเราก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องบ้าน ยังผ่อนส่งยังไม่หมด อาคารสงเคราะห์ก็จะมายึดแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาละเดี๋ยวเขาจะนัดไปที่ อาคารสงเคราะห์นะธนาคารอาคารสงเคราะห์ เขาจะช่วยเหลือเรื่องบ้านเรื่องเดียวนะเจ้าหน้าที่เขาพูดมางั้นถึงแม้แม่บุญยืนจะไปเป็นหนี้ใครก็แล้วแต่แม่เล่าให้ฟังหมดว่าเจ้านั้น 80,000 เจ้านี้แสนกว่าเขาไม่ช่วยอันนั้นเขาจะช่วยเรื่องบ้านเรื่องที่สำคัญสำคัญ ทีนี้ อาทิตย์หนึ่งผ่านไปอาคารสงเคราะห์ก็โทรศัพท์มาเรียกแม่บุญยืนไปก็ไปโอ้โหคนไปเป็นแสนๆคนเลยวันนั้นอาคารสงเคราะห์ เจ้าหน้าที่อาคารสงเคราะห์เขาก็เรียกไปถามว่าแม่บุญยืน ค่าผ่อนบ้านอย่างงู้นงี้นะจากผ่อนเดือนละ 6,000 6,800 3,500ไหวไหมเขาถาม นี่รัฐบาลทักษิณเขาช่วยนะเขาพูดมา 5,300ไหวไหม แล้วก็ว่ายังเหนื่อยใจอยู่ยังหาเงินไม่ค่อยได้ได้แค่เดือนไม่กี่พันลูกก็ต้องเรียนหนังสืออะไรต้องเรียนอะไรเงี้ย เอางั้น 2,500 ก็แล้วกันนะครับแม่คุณแม่บุญยืนเขาพูดมางั้น2,000 บาท 2,500 เราก็โล่งใจหน่อยมันเบาเขาก็เปิดโอกาสให้ผ่อนตั้ง2 ปีเลยนะ รุ่นแรกนะพอแกมาเป็นปีที่3ที่2กว่าที่3กว่าโอ้โหกิจการแม่บูมเลย ตอนนั้นการเงินใครเปิดบริษัทอะไรก็รวยอย่างเดียวเงินมันสะพัดมือไปหมดรู้สึกปี48 48ย่าง49ที่แม่บูมมีเงินเป็นล้านเลยในบัญชีเพราะแม่รับซื้อของเก่าเป็นคันๆรถตามโรงงานนี่มันลื้ออะไรเงี้ยเขาให้แม่ไปประมูลเอาเลยโอ้โหได้เงินคล่องอลูมิเนียม ทองเหลืองสแตนเลสเป็นคันๆรถเป็นตันๆนะแม่ก็ไป มีเงินในบัญชีเป็นล้านเลยตอนนั้นรู้สึกจะ1,300,000แล้วบ้านผ่อนได้เลยแม่เอาเงินไปยัดอาคารสงเคราะห์ได้เลยหอบเงินเหลือ400,000 กว่าบาท นะคะหลังจากเขาเปิดโอกาสให้เราผ่อนเดือนละ 2,500 พอแม่เอาเงินไปโปะบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปีที่3โปะบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เริ่มมีความเคลื่อนไหวเรื่องของคุณทักษิณ แล้วทีนี้เขาก็เริ่มเคลื่อนไหวกันกลุ่มพันธมิตรเริ่มเคลื่อนไหวแม่ก็เลยพากันมาดูที่สนามหลวงก็มีกลุ่มเล็กๆเริ่มเคลื่อนไหวเหมือนกัน นะ ตอนนั้นเสื้อแดงยังไม่เกิด ทีนี้เรื่องการประท้วงของพันธมิตรก็แรงมากขึ้น แรงมากขึ้น แม่ก็ไปทั้งสวนจตุจักรมาทั้งที่สนามหลวง ก็รวมกลุ่มกันบ้างอะไรบ้างวิจารณ์กันบ้างก็มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งเขาไปเขียนภาพโปสเตอร์วิจารณ์รัฐบาล ไม่ใช่วิจารณ์รัฐบาลนี้นะ วิจารณ์เรื่องกลุ่มพันธมิตรอะไรต่ออะไรแบบนั้นเขาปฏิวัติยึดอำนาจคุณทักษิณแล้ว แม่ก็เลยไปแจกใบปลิวกับอีตาสมบัติบุญงามนงพากันไปเลยแถวถนนสีลมชิดลมอะไรก็ว่าไปเฮ้โวกว่าโวยวาย แล้วเสื้อแดงก็เริ่มเกิดขึ้นแข่งกับเสื้อเหลืองเมื่อปีพ.ศ. ต้นปีพ.ศ. 51เอ้ยไม่ใช่ปีพ.ศ. 50กลางปี เขาเริ่มทำเสื้อแดงออกมา เขียนว่า no no vote นะคะในกลุ่มพลเมืองพิวัตรก็เพิ่งมาทีหลังอีกกลุ่มพลเมืองพิวัตรทีหลังกลุ่มของคุณสมบัติบุญงามลงมาที่หนึ่งก่อนแล้วพวกแม่ก็เข้าไปร่วมด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยหลังจากมีการ ปฏิวัติไปแล้ว แล้วก็เขาพาไปประท้วงที่ไหนก็ไปเพราะแม่ถือว่ารัฐบาลคุณทักษิณไม่สมควรที่จะมาโดนเล่นงานแบบนี้ และทำให้เศรษฐกิจประเทศชาติดีทุกครัวเรือนจะพูดถึงว่าเงินสะพัดมือกันทุกคนไม่ว่าจะเก็บขยะของเก่าไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่การเงินมันคล่องมือไปหมดเป็นลูกโซ่ ในระหว่างที่มีรัฐบาลคุณทักษิณ นี่แหละแม่ถึงให้กำลังใจคุณทักษิณตลอดมานะคะไม่ว่าจะหลังปฏิวัติหรือก่อนปฏิวัติก็แล้วแต่ แล้วที่ต่อสู้มาได้จนทุกวันนี้แล้วมาผิดพลาดเรื่องคดีหมิ่นเนี่ย นะคะ ก็เพื่อที่จะให้กำลังใจคุณทักษิณให้รัฐบาลเขากลับมาฟื้นฟูใหม่อะไรในลักษณะนั้น เพราะว่าเราเกิดมา 46 ปี 48 ปี ขอโทษนะคะ ดิฉันก็เติบโตจากกรุงเทพมา 30 กว่าปีอยู่กรุงเทพมานะลูก ไม่เคยเห็นรัฐบาลคนไหนที่จะบริหารประเทศชาติได้ดีเท่ากับบริหารคุณทักษิณ นอกนั้นห่วยหมด มะนาวแพงลูกละ10 บาทก็มี รุ่นอีตาบรรหารศิลปะอาชา แล้วรุ่นฟองสบู่แตกตอนนั้นดิฉันอายุแค่เท่าไหร่20 กว่าปี ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการจำได้ไหม เจ๊งระเนระนาดกันเป็นแถว รุ่นสบู่ฟองแตกคือ คุณชวลิตยงใจยุทธ เจ๊งระเนระนาดกันหมด แล้วรุ่นคุณชวนหลีกภัย แล้งแล้วแล้งอีก ไม่มีปัญญาที่จะต่อท่อน้ำอะไรให้ชาวนาชาวไร่ทางอีสาน แม้แต่ทางภาคใต้ของตัวเองก็ยังไม่มีปัญญาที่จะทำอะไรให้ได้ดี แล้วตอนหลังเนี่ยมามีม็อบนปก.แล้วนปก.ก็ ยุติเวที ก็มีเวทีเสียงประชาชน แล้วก็เวทีดิฉันเล็กๆน้อยๆก็พากันโจมตีขับไล่กลุ่มพันธมิตร แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ด้วย ก็ขึ้นไปพูดบนเวทีเนาะเรารักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เราจงรักภักดีกับท่านเราไม่ต้องการอยากให้บ้านเมืองวุ่นวายแบบนี้ เนี่ยมันผิดพลาดแค่นี้ตามหลักก็น่าจะรุ่มมารวยให้มั่งเสียค่าปรับค่าอะไรทีหลังอย่าพูดอีกนะ และตักเตือนก็ไม่ตักเตือนตามหลัก ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยน่าจะ เปลี่ยนแปลงไม่ให้เป็นหนักอะไรมากในทำนองนั้น อยากให้เปลี่ยนข้อนี้หน่อยบางคนประชาชนไม่รู้หน่อยเน่ไปเผยปากพูดในทางที่ดีก็ไม่สมควรที่จะเอามาลงโทษ